Sorry ass DJ.
ครับ สวัสดีครับ ผม โอ Isuzu นะครับ จากทีม G นะครับผมฮะ วันนี้นะครับ ทีม G นะครับก็มีสาระดีๆมาฝาก ลูกค้าทุกท่านอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทราบหรือไม่ว่ารถ Isuzu นะครับ เราสามารถที่จะสตาร์ทรถ ข้างนอกได้ นะครับ สำหรับจุดประสงค์ในการสตาร์ทรถข้างนอกนะครับ เพื่อที่จะ ทำการนะครับ นี่ช่วงหน้าร้อนนะครับ เราจะเห็นผลประโยชน์นะครับ คือ รถเราจอดตากแดดเราอยู่บนบ้านนะครับ เราต้องการจะสตาร์ทรถ เพื่อที่จะ ให้แอร์ทำความเย็นรอเราก่อนที่เราจะเข้ามาในรถนะครับ พอเราขึ้นรถปั๊บแอร์รถเราเย็น อารมณ์เราก็เย็น นะครับ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงโลกร้อนคิดหนักเรื่องโควิดกันนะครับผม ฮะ ฉะนั้น ถ้ามีระบบนี้เข้ามา เราก็จะผ่อนคลายได้มากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวที่จะสตาร์ทนอกรถได้นะครับ สังเกตดูตัวกุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นะครับ จะมี ตัววงกลมอย่างนี้นะฮะจะเป็นตัวสตาร์ทรถได้ ต้องเป็น พุชสตาร์ทนะครับ ฮะแล้วก็ รุ่นรถนะครับที่สามารถจะสตาร์ทรถได้นะครับ ข้างนอกได้นะครับ ก็จะเป็นตัวของตัว MU-X นะครับ ตัวUltimate นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของ กระบะก็มีนะครับ เป็น4ประตู นะครับ เกรด M นะฮะสามารถที่จะสตาร์ทนอกรถได้นะฮะ วิธีการสตาร์ทนอกรถ เดี๋ยวเราไปชมกันที่ตัวรถกันเลยเนาะ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ รถที่จะนำมาทดสอบให้ท่านลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว MU-X นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ Ultimate นะครับผม ซึ่งเราจะนำมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะฮะ วิธีการสตาร์ท ทำไงนะครับ ลูกค้าบางท่านก็อาจจะใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ แต่ว่า ยังไม่ทราบนะครับถึงวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้า รถเราต้องล็อกรถก่อนนะครับ เพราะว่าปกติเราลงรถเราก็ต้องล็อกก่อนเนาะนะฮะ ทำการล็อกรถก่อนนะครับ เริ่มขั้นตอนที่1นะครับ ที่เราจะต้องทำการสตาร์ทคือเรามากดที่ ปุ่มล็อกรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ กดปั๊บด่วนๆนะครับ มากดที่ ปุ่ม สตาร์ทนอกรถนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ กดปั๊บนะครับ แล้วก็มากดที่ปุ่มสตาร์ท นะฮะ สังเกตดูไหมครับ ก่อนที่เขาจะทำการสตาร์ทให้เรานะครับ เขาจะมีสัญญาณไฟบอกนะครับ ที่ รถเรานะครับแล้วก็มีเสียงติ๊ดๆจะค่อยทำการสตาร์ทรถนะครับ การที่จะสตาร์ทนอกรถเนี่ยนะฮะเราสตาร์ทได้ไม่เกิน3ครั้ง นะครับมีข้อจำกัดอยู่นะครับ เนื่องด้วย ที่จำกัด3ครั้งคือ เราต้องการที่จะ save แบตเตอรี่ของเรานะครับเพราะว่าการสตาร์ทรถครั้งหนึ่งเขากินไฟเยอะ นะฮะ เราสตาร์ท3ครั้งติดต่อกันเสร็จนะครับ ติดต่อกันนะผมแจ้งไว้ก่อนว่าติดต่อกันนะครับครั้งที่4เขาจะไม่ยอมสตาร์ทให้เราต้องทิ้งช่วงก่อนนะครับ นะฮะ สำหรับ การดับเครื่องนะครับ ถ้ามันนานไปนะครับดับเครื่องเราก็สามารถ กดที่ปุ่มล็อกนะครับได้นะครับ นะฮะแล้วเขาก็จะทำการล็อกรถเขาเองนะครับไม่ต้องเป็นกังวล นะฮะ มีคำถามจากทางบ้านนะครับแจ้งมาว่า สมมุติว่า คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ สมมุติว่าอยู่ที่บนบ้านนะครับทำการสตาร์ทรถ นะครับเราไม่เห็นรถเราเลยนะครับ ระยะทางนะครับที่เราสตาร์ทได้ก็อยู่ที่ 20 เมตรนะครับเราสามารถสตาร์ทได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู นะฮะ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะฮะแล้วก็ คำถามที่บอกว่าสตาร์ทรถอยู่บนบ้านมีคนจะขโมยรถเรา จะทำได้ไหม นะฮะอยากทราบใช่ไหมครับ ลองทำกันดูครับ ฮะตอนนี้นะครับผมก็ทำการจำลองสถานการณ์นะครับ สมมุติว่า ผมเป็นโจรก็แล้วกันนะหน้าก็เหมือนโจรอยู่แล้วนะฮะ ผมเห็นรถคันนี้สวยผมชอบนะฮะผมต้องการที่จะ อยากได้รถคันนี้มาครอบครองแต่ไม่มีตังค์ซื้ออยากขโมยนะฮะใจมันรักนะฮะผมต้องการแบบนี้นะฮะ ก็เลยรอจังหวะที่ให้เจ้าของรถเขาสตาร์ทรถนะครับนะฮะ แล้วเขาสตาร์ทรถเสร็จนะครับ ผมทุบกระจกเข้ามาในรถนะครับ ผมจะทำการ เอารถออกไปนะครับ แต่เขาสตาร์ทรถข้างนอกนะอันนี้คือ เป็นสถานการณ์จำลองนะครับนะลองทำดูนะครับผมนะเดี๋ยวจะให้น้องเขาไปสตาร์ทรถ อยู่ห่างๆนะฮะ ทำการดูว่า เราจะขโมยรถทำการเอารถคันนี้ออกได้ไหมถ้า ทำการสตาร์ทรถนอกรถนะครับ ครับเชิญครับ
พากไปเลยนะ
เนี่ยนะฮะน้องเขาถือกุญแจไป นะฮะระยะห่างก็ประมาณ5 เมตรนะครับที่น้องเขาจะลองสตาร์ทดูจำลองสถานการณ์ดูนะครับ สังเกตดูรถข้างในผมไม่มีเสียงสตาร์ทนะครับเอาลองสตาร์ทดูครับ
ล็อกรถแล้วนะ
เนี่ยฮะตอนนี้น้องเขาทำการสตาร์ทรถแล้วนะฮะ ผมอยู่ในรถนะครับรถคันนี้สวยงามมากถูกใจผมนะครับ สังเกตดูนะครับผมนะฮะ สังเกตดูผมทุบกระจกเข้ามาข้างในรถแล้วนะครับสังเกตดูนะครับ ผมจะทำการ นะฮะเหยียบ นะครับเหยียบเบรกก่อนที่จะออกรถนะครับ ไปไม่ได้เลยครับดับนะครับเครื่องดับเลยครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นะฮะ ยังไม่ทำอะไรเลยเห็นกันแล้วยังครับผม ฮะ การที่เราสตาร์ทรถข้างนอกแล้วก็มีคนมาขโมยรถเรานะครับ แค่เหยียบคันเร่งแค่เหยียบเบรกเท่านั้นนะครับรถเขาก็จะทำการดับเครื่องเซตตัวของเขาเองนะครับ นี่คือระบบป้องกันของ รถยนต์ Isuzu นะครับ น่าใช้นะครับ เชิญเอาไปใช้นะครับ ระบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ทางทีม G เรานะครับ ก็จะมานำเสนอระบบที่ใหม่ๆนะครับ ให้กับลูกค้าทุกท่านดูนะครับสำหรับวันนี้ทีม G ก็ขอสวัสดีครับ